วิธีแก้ปัญหาลูกค้าถ้าเกิดลูกค้าเงียบทำยังไงครับ คลิปนี้ผมจะบอกถึง สาม วิธีการนี้ครับ ถ้าคุณขายสินค้าให้กับลูกค้าและลูกค้าเงียบครับ มันเกิดจาก สาม สาเหตุนี้ด้วยกันครับ ข้อที่หนึ่งครับลูกค้าไม่เชื่อคุณครับ การที่ลูกค้าไม่เชื่อคุณเนี่ยมันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุก็ได้นะ อย่างเช่น คุณอาจจะเป็นพนักงานขายที่ไม่มีทักษะก็ได้ หรือคุณอาจจะมีทักษะการขายที่ดี แต่คุณอยู่ในบริษัทที่เพิ่งเปิดใหม่อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องหาให้เจอว่าที่ลูกค้าไม่เชื่อคุณเนี่ยเขาไม่เชื่อเพราะว่าสาเหตุอะไรครับ และหลังจากนั้นเนี่ยคุณก็สร้างความมั่นใจสร้างความไว้วางใจให้กับลูกค้า ซึ่งตรงนี้มันทำได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแต่งกาย ในเรื่องของการโชว์ certificate ในแง่ของการโชว์ประสบการณ์ ในแง่ของการโชว์รีวิวโชว์ reference จากทางลูกค้ารายอื่นที่คุณเคยปิดการขายได้ครับ ข้อที่ สอง ลูกค้าเงียบเพราะลูกค้าไม่สนครับ การที่ลูกค้าไม่สนเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดจากการที่ว่าคุณอธิบายในแง่ของตัวผลลัพธ์ หรือประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้เนี่ยไม่ชัดเจนพอไม่เคลียร์พอ ไม่ตรงจุดกับที่ลูกค้าอยากได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องมีวิธีการถามคำถามที่เป็น step ในเชิงเจาะลึกไปเลยนะ ว่าทำไมลูกค้าถึงอยากได้สินค้าตัวนี้ แล้วปัญหาที่เขามีอยู่หรืออะไร แล้วผลลัพธ์ที่เขาจะได้คืออะไรครับนะฮะเวลาคุณนำเสนอลูกค้าเนี่ยคุณอย่าแค่ present present ให้มันจบ แต่คุณต้องถามตรงนี้ก่อนว่าลูกค้ามีความต้องการอะไรหลังจากนั้นพอคุณรู้ความต้องการของลูกค้าแล้วคุณตั้งใจฟัง แล้วคุณเอาปรับแต่งให้เหมาะกับสินค้าหรือบริการของคุณว่ามันจะไปช่วยลูกค้าแก้ในจุดไหนได้บ้าง ซึ่งถ้าเกิดคุณทำได้แบบนี้นะครับลูกค้าก็จะมีความสนใจคุณขึ้นมาครับและข้อที่ สาม ที่ลูกค้าเงียบเนี่ยคือลูกค้าไม่ว่างครับ ตรงนี้มันสาเหตุมันเกิดจากการที่ว่าลูกค้าเนี่ยไม่เห็นความสำคัญที่ต้องคุยกับคุณครับ ก็เป็นไปได้ว่าประโยคเปิดในการสนทนาของคุณเนี่ยคุณอาจจะพูดไม่ดี คุณอาจจะพูดเยินเยอะไป คุณพูดน้ำมากไป ซึ่งคนสมัยนี้ส่วนใหญ่มีเวลาน้อยสำหรับเรื่องธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นคุณควรจะเข้าประเด็นตรงๆเลยว่าวันนี้คุณโทรมาหาลูกค้าเนี่ยเพื่อผลประโยชน์ของลูกค้ามีอะไรบ้าง บริษัทคุณทำอะไรบ้างครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณค่อยคุยว่าสินค้าหรือบริการตรงนี้นะครับมันเคยช่วยลูกค้าคนอื่นยังไงบ้าง ซึ่งผมมั่นใจว่ามันก็จะใช้ได้ผลกับพี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดตรงนี้พี่มีเวลาประมาณสัก สิบห้า นาทีครับเดี๋ยวผมจะได้อธิบายให้ฟังครับเนี่ยซึ่งถ้าเกิดคุณพูดแล้วมีหลักการสนับสนุนแบบนี้เป็น step step เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาว่างที่อยากจะฟังคุณครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมถามคุณครับ ถ้าเกิดคุณคุยกับลูกค้าคุณนำเสนอแล้ว ลูกค้าเงียบครับ คุณมีวิธีแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงครับ ตอบผมมาในคอมเมนต์หน่อยครับ หากคุณสนใจเนื้อหาสาระดีๆความรู้แบบนี้นะครับ คุณสามารถกดติดตามได้ที่เพจที่ช่องอาจารย์โทนี่เทพการขายครับ ทุกวันเวลา เจ็ดโมงเช้าเราจะมีคลิปดีๆนี้ส่งตรงถึงคุณครับ